ครับ ง่ายมากนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองชาร์จดูนะครับ เวลาเราชาร์จไปแล้วก็ดู จี พี เอส นะครับ นี่เข้านะครับผมสวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง YouTube ช่างสุนทร ช่างโรงงานบ้านๆนะครับ วันนี้ผมจะพามาต่อตัว ที่ชาร์จแบตนะครับ ที่ชาร์จแบตในรถยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นใช้ไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ เวลาเราขับรถไปดู จี พี เอส ไปบางทีแบตโทรศัพท์มันหมดนะครับ เราก็ชาร์จไม่ได้นะครับ หาที่ชาร์จไม่ได้ ที่ชาร์จอีกที่หนึ่งมันจะอยู่ที่จุดบุหรี่นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ที่ชาร์จอีกที่หนึ่งนะครับ อยู่ที่ปลั๊กที่จุดบุหรี่นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่เวลาเราดู จี พี เอส นะครับ ผมจะเอาโทรศัพท์เอาไว้ด้านหน้าแบบนี้นะครับ เนี่ย เวลาชาร์จสายมันจะไม่ถึง สายมันจะไม่ถึง มันจะดูยาก ผมจึง ผมจึงซื้อที่ชาร์จแบตมานะครับ เป็นแบบนี้นะ แล้วก็ที่ชาร์จแบตตัวนี้ก็จะมีฟิวส์เป็นหลอดมาให้ แล้วก็ผมได้สั่งซื้อตัวเป็นฟิวส์แท็บตัวไมโคร ตัวนี้นะครับ ไมโครฟิวส์ตัวนี้ มาหนึ่งตัว เขาก็จะแถมฟิวส์มาให้หนึ่งตัว มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ซื้อแยกนะครับ เนี่ย แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีขั้วบวกสีแดง ที่ปลั๊กก็จะบอกว่าขั้วบวก เห็นไหมครับ บวกแดง แล้วก็สีดำเป็นลบนั่นเอง หางปลาตัวนี้สามารถถอดออกได้ ผมก็เห็นตัวนี้นะ ตัวนี้แหละที่มันจะเหมาะใส่ตัวนี้ เพราะว่าโทรศัพท์ผมเอาไว้ตรงนี้นะ เวลาเสียบมันจะได้สะดวกง่ายขึ้น วิธีการติดตั้งก็เดี๋ยวมาดูกัน ตัวนี้ต้องใช้อะไรงัดเข้าไป ผมจะถอดตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้ผมใช้เครื่องมือแบบนี้นะครับ ใช้การในการงัดนะ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างจะแน่นหน่อยนะครับ ผมจะใส่ตรงนี้เข้าไป ชาร์จแบตตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมางัดกันเลยนะครับ เอาแล้วนะครับ ตัวนี้มันจะมีปลั๊กอยู่ด้านในนะครับ มันจะเสียบอยู่ตรงนี้ เราถอดออกเลย ไม่ต้องใช้ ถอดออกแล้วเก็บไว้ด้านใน สอดตัวนี้เข้าไป ฟิวส์แท็บที่เราซื้อมานะครับ ตัวไฟ ที่จุดบุหรี่ก็คือตัวไฟอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับสิบห้าแอมป์ตัวนี้ ที่ไปที่จุดบุหรี่ตัวนี้ ตัวที่สอง สิบห้าแอมป์ คือตัวนี้ สีฟ้า สิบห้าแอมป์ แล้วก็ถอดออก ใช้ที่หนีบฟิว หรือที่คีบฟิวนั่นแหละ ฟิวตัวนี้นะครับที่เราถอดออกมานะครับสิบห้าแอมป์ที่จุดบุหรี่ตัวเดิม ตัวนี้ แล้วก็สอดเข้าตัวแรกตัวนี้นะ ตัวที่สองจะเป็นฟิวตัวใหม่นะเข้าตัวที่ชาร์จแบตตัวใหม่ก็คือ ตัวสีเหลืองตัวนี้จะเป็นของตัวนี้นะ อันนี้ใช้กับรถ isuzu d-max นะครับ ที่ฟิวแท็บเขาจะมีตัวนี้มาให้นะ เป็นหางปลาแบบเสียบ พอเราต่อสายไฟเข้ากับตัวฟิวส์ tap แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะฟิวส์ tap นะครับ สอด เสียบเข้าไปตรงที่รูที่เราถอดฟิวส์ออกมานะครับ ที่ถอดฟิวส์สิบห้าแอมป์ออกมา ฟิวส์อเนกประสงค์นะครับ ที่เราถอดมาแล้วก็จะเสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบเข้าไปช่องนี้นะครับ ก็ เหลือแต่ต่อสายกราวหรือสายลบนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็มองหาอยู่ว่า สายกาวสายลบเราจะติดตั้งตรงไหนนะครับ พอดีเห็นสกรูมันยึดติดกับตัวโครงเหล็กนะครับ อันนี้จะสามารถลงกาวได้นะครับ ผมก็ ต่อเรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับเป็นสกรูหัวแฉกตัวนี้นะครับ มันจะมี โครงเหล็กอยู่นะครับ ยึดติดอยู่ด้านหลังนะครับ ก็สามารถคลายน็อตออกแล้วก็ เอาหางปลาที่เป็นกลมๆสอดเข้าไปก็ขันสกรูเข้าไปนะครับ ขันเข้าไปให้แน่นนะครับ อันนี้ก็คือสายกาวหรือสายลบนั่นเอง นี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดดูนะครับ เปิดสวิตช์ดู พอเปิดสวิตช์กุญแจ ไอ จี ไฟก็จะโชว์นะครับ บอกสถานะโวลต์นะครับ ก็ เป็นอันการใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะเสียบลองดูนะครับว่า ตัวนี้มันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ไฟที่จุดบุหรี่ก็ติดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ สามารถใช้งานได้ทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้ครับผม นี่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาเก็บสายไฟนะครับ วิธีการต่อ สายไฟนะครับ แบบง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องตัดต่อสายไฟในรถนะครับ อันนี้เป็นรถ Isuzu นะครับ ง่ายมากนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองชาร์จดูนะครับ เวลาเราชาร์จไปแล้วก็ดู จี พี เอส นะครับ นี่เข้านะครับผม สะดวกสบายง่ายนะครับผม ไม่ต้องตัดต่อสายไฟในรถนะครับ เวลาเราดู จี พี เอส หรือ ฟังเพลงนะครับ ก็สามารถ ดูได้นะครับ ไม่ต้องไปเสียบตรงที่จุดบุหรี่อีกต่อไปนะครับ ต่อมาขั้นตอนต่อมาผมก็จะเก็บสายไฟนะครับ ของผมสายไฟมันจะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าผมติดตั้งเครื่องเสียงแล้วก็สายไฟ แอล อี ดี นะครับ สายไฟในรถเยอะมากนะครับผม เนี่ย มีฟิวส์ แท็บแล้วก็ฟิวส์หลอด กันไว้อยู่นะครับ สายกาวก็เข้าตรงนี้นะครับ นี่ง่ายนะครับผม วิธีการติดตั้งก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ อันนี้ก็เข้าช่องตรงรูพอดีนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาเป็นขั้นตอนการเก็บสายไฟนะครับ ผมก็เก็บสายไฟ ให้เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ